เฮ้ย ผมเกิดใหม่แล้วครับ ปลื้มปริติ วันนี้เราจะมา react หนังสั้นสยองขวัญกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราทำกันไปแล้วในคลิปแรกกระแสตอบรับ ท่วมท้น ไม่เป็นไร ผมจะมาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่ามันก็ต้อง build up กันสักเล็กน้อยถูกไหม เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า อย่าลืมนะครับว่ากติกาของเราคือใส่หูฟัง เปิดเต็มจอและ enjoy ไปกับหนังสยองขวัญ เรื่องนี้ครับผม Don't Peek Horror Short Film ครับผม Night Light Picture โอ้ มีการจุดธูปด้วยนะครับผม สาวนี่อย่างหลอน ก็หนังผีอะเนาะ มันก็ต้องซาวหลอนๆดิ หนังผีมึงจะให้เปิดเพลงคีมิโนโตะเหรอ ไม่ใช่ โอ้โห เรื่องนี้งานดีมากครับ เปิดตัวมาด้วยสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกม Nintendo Switch นะครับ โอ้ Animal Crossing โอ้โห สบายใจครับในบรรยากาศที่ดูปลอดภัยอยู่ในบ้านเนาะ อุ้ย มาแล้ว โห มุมกล้องมันไม่ปลอดภัยเลย เสียงมันมา ชอบจัง เฮ้ย ในเกมทำยังไงชีวิตจริงก็เกิดขึ้นแบบเดียวกัน สนุกเหรอ นึกสนุกเฉย กูว่ามันไม่สนุกนะ มันแปลกๆนะ ยิ้มอีก ลามมายันชีวิตจริง เธอเห็นอะไร โอ้โห ใครครับนะ หัวเราะซะด้วย ตาแดงๆจะไว้ใจได้กา มีไหม เอ้า ที่อย่างนี้ไม่มี มีแค่ในเกมว่ะ เริ่มกลัวละ สมควรหยุดเล่น โอ้โหปิดเครื่องแล้วมันยังมีเสียงว่ะ พยายามข่มตานอน เฮ้ย เอาแล้วปิดไฟเอง หายใจเข้าลึกๆ ต้องแอบดูแล้วมั้ง อ้าวไม่อยู่แล้ว หายไปไหน โอ้โห มันอยู่ในห้องแล้วเหรอวะ อยากให้ฉันออกไปไหมใครจะตอบเย็ด ไม่มี โอ้โหเชิญชวน เรื่องอะไรจะตอบเย็ดล่ะครับ ตอบโนไป โอ้โหผีมาแล้ว ถอยกลับเลย หุ้ย เชี่ย กูตอบโน ตอบโนมึงยังมานี่มึงไร้มารยาทมากๆ เฮ้ย มันขึ้นเตียง ใครอนุญาต โอ้โห มันอยู่บนเตียงแล้วโอ้ยนี่ไง เชี่ยมันปีนตรงประตู Don't peek อย่าพีคโผล่มานะฉันขี้อาย แต่มึงเสือกมาอยู่โอ้โห น่ารักเชียวผีผ้าห่ม อยากให้ฉันออกไปไหม เฮ้ย เชี่ยตอบ yes Holy shit มึงเจอแน่ มันไม่ได้ไปจริง อย่าไปเชื่อ แหมทำเป็นแอบ ทำเป็นไม่อยู่ ลองปิดไฟเหรอ อุ้ย อ้าว ไม่เป็นแล้ว โล่งอกเหรอ กูว่าไม่ควรโล่งอกนะ อุ้ย โอ้ เรียบร้อย โยนสวิตช์ทิ้ง มึงแดกผู้หญิงเข้าไปแล้วเหรอ ไอพีรามกอนาจารวิดีโอเกมเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆอย่าไปเล่นเกมนะครับ เกมเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เล่นแล้วเดี๋ยวเจอผีนะครับ เรื่องเมื่อกี้ที่เราดูไปก็ให้ feel แบบเล่นเกมคนเดียวตอนดึกๆ มันก็อาจจะมี moment ที่เราเผลอจินตนาการไปถึงเรื่องสยองขวัญอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาได้สร้างจินตนาการตรงนั้นให้เกิดขึ้นจริงนะฮะเป็น short film ผมว่าโอเคเลยนะ ให้บรรยากาศที่แบบดูไม่ปลอดภัยอะทั้งๆที่ในบ้านมันควรจะเป็นที่ปลอดภัยของเราถูกไหม ในเกมก็ควรจะเป็นโลกที่เราได้ดื่มด่ำกับมัน แต่ดันเจอผี ซึ่งเป็นเรื่องที่ sad มาก เรามาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้ The Armory นะครับผม โอเค ไป let's go เปิดมาด้วยรถกระบะคันหนึ่งนะครับผม ไม่มีคนขับ อ่ะ มาแล้ว <laughs> โยนทิ้งอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวทิ้งขยะให้ลงถังสิลุง เฮ้ย มือเป็นไรวะน่ะ เฮ้ย เป็นเต็มหน้าเลยครับ เลือดเหรอ หรือเลอะสี อันนี้เหมือนโลงศพเลยวะ เหมือนแงะขึ้นมาแม่งก็ต้องมีตัวอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ขับหนีออกไปเลยเหรอ โอ้โห เป็นกล่องอะไรสักอย่าง The Armory
Okay, so um, basically, uh, just to reiterate, you're gonna wanna call this number right here and then this number right here to set up your gas and electricity included in your rent.
เขาบอกให้ เขียนเบอร์ ตรงนี้นะครับ
And okay, if you could just sign right here.
มาเช่าห้องเหรอ
Perfect. Awesome. Okay, these are your keys.
อ่ะ กุญแจ ห้อง
This one right here is for the front of the building.
โอเค เหมือนเป็นห้องเช่าอ่ะ อพาร์ตเมนต์ อะไรอย่างงี้
Welcome to L A.
โอ้ ห้องสะอาดอ่ะ สีขาวดูสบายตา อยากมีห้องแบบนี้บ้าง อืม อันนี้ห้องนอน ก็มาเช็คห้องก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
Um, Mum, I just wanted to let you know that you could send me a little more money just until I get started, and I promise I'll get a job ASAP.
อยากได้เงินนะสิ
Thank you, Mum.
อืม อ๋อ ขอเงินแม่ปะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะหางานทำ เฟอร์นิเจอร์ โอเค ต้องหาเฟอร์นิเจอร์มาแต่งห้องครับ และซื้ออย่างนี้เลย และถืออย่างนี้เลย อ้าว เจอกล่องนี้ครับ อย่าบอกนะว่าจะขนกลับไป อ๋อ เป็นตู้ ตู้เสื้อผ้า แล้วมึงยกมาด้วยอันเนี้ยนะ เอาแล้ว เปิดออกมา ว่างแหละ ไม่มีอะไรหรอก ตู้ผีสิง อย่านะ อย่านะมึง โฆษณา เหมือนโดนสะกดอยู่ครับ อืม มีเงาสะท้อนจากกระจกด้วย What? เฮ้ย เปิดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าว่ะ ผีย้ายที่ Absolutely can't wait แน่นอนที่สุด ฉันรอไม่ไหวแล้ว ทำไมต้องตัดรูปเสื้อผ้า อืม เฮ้ย ดาราเต็มไปหมดเลยครับ จะทำงานกับดาราเหรอ เอาแล้ว มีเสียงเคาะ เสียงเหมือนทำนิ้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ตรึกไปที่โต๊ะ กดคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเหรอ เฮ้ย What the fuck เหมือนมาวิ่งอัดหน้าเลยครับ จนเธอผงะ เดี๋ยวไปเอาของที่คนทิ้งมานะครับ โอ้โห แล้วแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ตู้ อีผีนี่มีแฟชั่นให้เลือกเยอะเลย โอเค วันแรกผ่านไปไม่มีอะไร ให้น่ากลัวมากครับ อ๋อ นี่แฟ้มโปรไฟล์จะไปสมัครงานละสิ ผมชอบมาก เลยสาวผมบลอนด์
It was all right.
น่ารักดี
You never know with these things, you know. Can I call you later?
เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเรซูเม่ แหละเออ
What time is it over there? Mum, can I call you back?
บอกแม่ว่าเดี๋ยวค่อยโทรกลับไปใหม่ เสื้อผ้าอยู่ดีก็มากองบนเตียงเต็มไปหมดเลยครับ เหมือนโดนปล้นอะทำไมต้องซูมคอ ขนลุกว่ะ เฮ้ยนี่ไง มีปานดำๆขึ้นที่คอครับ โอเค ลุงคนนั้นก็เป็นเหมือนกัน มันเป็นเหมือนรอยไม้บนตู้ป่ะ เพราะรอยไม้มันจะชอบมีอะไรดำๆแบบเนี้ย ร่างกายกลายเป็นไม้ฮะ อ๋อ ดูว่าที่นอนมีลาขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ย เคาะตู้ โอเค ต้องมาเก็บใหม่ดีผีนี่ก็รื้อใหม่อีก แม่ง บ้านก็ให้อยู่ฟรี เสือกรื้อของผีไม่มีมารยาทกาลเทศะรู้จักปะอ่ามีเปิดระบายอากาศ หายใจไม่ออกมึง อืมแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย โอ้ยเคาะอีกแล้ว พ่อเป็นมือกองไอสัตว์เคาะจัง เฮ้ยเฮียอยู่บนนี้ อ๋อเคาะแบบนี้นี่เอง ลงเฮ้ยเฮียตกใจ ตกใจซาวมึงเนี่ย มาเป็นตัวเป็นตน โอ้โห ตู้มีขา เดินเป็นด้วย เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะหุ้ยเฮีย เดินมาดำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ขวางประตูไม่ให้ออกผีผีไม้เหรอ ไม้ป่าเดียวกัน ส่องไฟฉายเอาไฟฉายส่องตามันเดี๋ยวมันก็สตันเองอะ เฮ้ย หอยอะ อะจุกูอยู่ข้างหลังมึงอะ ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ตลก อ๋อยังไม่จบ โอ้โหเอาเทปมาพันตู้เลยมึงควรเอาตู้ไปทิ้งไม่ใช่เอาเทปมาพันตู้โอ้โหหน้าเป็นรอยเต็มไปหมด เหมือนรอยไม้เออไปทิ้งเอามาทิ้งที่เดิมนะฮะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นไหม ตายเหรอ อ้าว โอ้โห มึงมาเคาะถึงนี่เลยเหรอ โอ้โน ลุงคนนี้แม่งก็ต้องตายด้วยดิอย่างนั้นนะ เรียบร้อยครับผมถึงเอาไปทิ้งก็ไม่รอด ตายตาไม่หลับเคาะอะไรนักหนะ ยาไอ้หนุ่ม
Hey, hun! Come take a look at this.
<laughs> มึงต้องเอากลับไปชัวร์ แล้วก็จบไปนะครับสำหรับผีตู้ไม้หน้ามันตลกดีนะเหมือนใส่หน้ากากหมูอะไรสักอย่างใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปดูผลงานต้นฉบับของเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหวังว่าจะชอบช่วงนี้กันกับ reaction หนังสั้นสยองขวัญนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย